เรียนเด้อ
จ้า
นะไปไทยชุดจ้าป้าป้าน้าน้าน้องไปโรงเรียนแล้วจ้า
น้องไปโรงเรียนก็จ้าบ๊ายบาย
ใส่ถุงเท้าอืมเดี๋ยวพอแล้วนะอืมอืมใส่อืมไปดูใจป้า พูดนี่ป้าบอกห้องบอกน้ำ
ป้า
อืม
ใช่
ไปขึ้นรถ ตอนเย็นนอนด้วยนะ วันนี้ไม่ใช่นอนผมไม่ใช่ว่านั่นแล้วไปขายไอศครีมแล้วนอนหลับ ขึ้น นอนด้วยไม่ต้องรีบ ไป เดี๋ยวไปส่งนี่นี่ก่อนพี่น้องขึ้นรถไอติม ไปส่งส่งโรงเรียนแล้วตะหน่อยก็สิไปเอาไอติมมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ไปสวย ไปเอาไอติมสวยเพราะว่าต้องไปส่งนี่นี่ก่อนอันนี้บายบายป้าเพิ่น <laughs> วันนี้นอนด้วยนะ
ใช่
นอนด้วยนะ
เอาที่นอนไปไหนอะ
ที่นอนอยู่โรงเรียนค่ะ
ที่นอนอยู่โรงเรียน
จ้า เอลซ่า
ฮะ ฮะดัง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 พ่อไปซื้อหยัง
ดังจมูกพ่อไปโดนอะไร อ๋อ โดนพ่อเกา
โดนพ่อเกาเหรอ
จ้า พ่อเกาเลือดเลยออกไปเตรียมพร้อม เช็คระบบ
พ่อจะลืมเอาอันน้อยๆด้วยพ่อ
เอาอะไร
เอา
ไฟแดงเหรอ
บ่แม่นอันน้ำแข็ง
อ๋อเอาอันอันเดียว
อันน้อยๆไหม อันน้อยไหม
เออเออเออ
เพราะว่านี่มันแข็งมันมันอยู่ได้ฮอดโดน
เอากี่อัน
เอาจักสองอันก็ได้
อืม โอเค อ่ะ
ไปเลย
บ๊ายบายป้าบ๊ายบายนี่นี่ไปขายไอติมแล้วจ้า
ไปส่งนี่นี่ไปโรงเรียน ไปส่งนี่นี่ไปโรงเรียนค่ะสิ
แม่มาเปิดประตูก่อน
เลยไปเช็คของเลยจ้ะพี่น้อง
บ๊ายบายแม่ ได้
นี่ส่งเนเน่ไปโรงเรียนเนเน่คะ
ค่ะ
ไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเดี๋ยวแม่ไปรับนะ
นี่เนี่ยไปโรงเรียน เดี๋ยวแม่ไปรับตอนเย็น
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ สวยๆลูก
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ สวยๆ
น้องไปโรงเรียนจ้า
ไปโรงเรียนจ้า
เดี๋ยวไปส่งโรงเรียนก่อนพี่น้อง
บ๊ายบาย
เดี๋ยวตะหน่อยกะสิ ไปส่งแล้วตะหน่อยก็จะไปเอาไอติม แล้วก็สิเลาะจักประมาณเที่ยงเที่ยงบายบายๆก็สิเข้ามา พักเบิบมาพัก พักเหนื่อยก่อน เพราะว่าช่วงบ่ายนี่มันบ่มีนั่นดอก ช่วงบ่ายเพราะว่ามันนั่นเนาะคนบอกจากบ้านแหมช่วงเลิกโรงเรียนจังสิออกไปอีกเที่ยไป
ไปกลับไป
กลับบ้าน
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนค่ะ
อะ
บ๊ายบายแม่เปิดเปิดให้แม่
ไป พ่อเปิดแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ไป
เปิด
จับดีๆนะ
จับดีๆนะลูกเนาะ
ค่ะ
บ้านเฮามันยังถนนบ่ดี
เจอ
จับดีๆ
มันที่ตาย
มันยี่ตก
มันกี่ตก
มัน มันที่ตกมันชื่อหัวสา
มันยี่หัวสาก
บัญชีหัวซักเก่งมากลูก
มันนอนไม่ได้ มันนอนไอติมไม่ได้
จ้ากลางวันหนูต้องนอนนะ
ใช่
กลางวันนอนคุณครูบอก เน่เน่นอนได้แล้วพ่อตอนเย็นพ่อจะไปรับไปขาย เดี๋ยวหนูนอนหลับ โอเคไหม
โอเค
เออ นอนนะลูกนะ
ใช่
เนี่ยชีวิตพ่อค้าแม่ค้า
ถ้าตอนเย็นพ่อไปรับแล้วหนูไม่ได้นอนแล้วหนูนอนบนรถมัน พ่อก็ไม่ได้ขายของพ่อก็กลับมาส่งหนู โอเคไหมจะได้เจอเพื่อนๆ
เจอเพื่อนๆไหม
จำไม่ได้
ใช
อืม
ไม่อยากขี่ชิงช้า
่ จ้า
จ้า เดี๋ยวพ่อพาไป
หนูไปโรงเรียนนะลูกนะ
ไม่อยากขี่อยากนั่งนั่งอยากขี่ชิงช้ากับนี้
จ้าขี่ขี่ชิงช้ากับมิก
ไปเลย
พ่อ
ขา
นี่ไปไหน
ฮะ
นี่ไปไหน
มิกอยู่บ้านค่ะ
นี่อยู่บ้านโรงแรมบ่
จ้า เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่โรงเรียน
เน่
ครับ
โอเคอยู่บ่
โอเค
โอเคอยู่
นอนเต็มอิ่มเนี่ย
คือตาเยิบๆแท้ซั่น
ตายเยอะตายไง
เว้ย
หาเมื่อย
ไง ไงหยังไงหยัง
หลานบอกเจ้าว่าหลานบอกเจ้าว่าเมื่อยซั่นพี่น้องเอ้ย
ไงหยังหลายเฮ็ดหยังไงกินไอติมหลายหรอ
ได้กินเข้าไปเนี่ย
กินไอติมจะไปเดอร์แมนเพิ่นนั่นขี่รถหลายเพิ่นก็สิเมื่อยเนาะ
เออจะไปแฟ น อืมไม่ยอมเลย
โอ๊ย
บอกป้าๆน้าๆช่วยซื้อไอติมเน่ๆแน่จ้า
จับจับจับมันมีหลุม
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนี่บ่มีงอแงบ่มีคำว่าเขียวบ่มีคำว่า
ดีใจพร้อม
คุณครูปิดบ้าน
คุณครูปิดบ้านบ่
จ้า
ไปอีก
อืม
มือนี้มันอย่างวะ
มื้อนี้วันพฤหัส
ไปอีกมือนึง
ไปอีก
บ่
เอาอีก เอาอีก ไปเลยไปเลย
จ้า
ไปเล
ไปเลยไปเลย
พัดดีเลยพัดดีเลยี
ย ขับดๆขับดีๆ
มาส่งอย่างเล็กให้หน่อย
ยังเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปิด
เดี๋ยวเข้าในบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดไป
ไปขายโรงเรียนบ้านปะคีก่อน
สวัสดี
อันบ่มีคำว่างอแง มีแต่เขียวไปโรงเรียน เมื่อวานนี่แม่บ่ให้ไปก็เขียวไปก็เรียกตนเพิ่นอยู่ดอก เพราะว่าครูให้ไปครึ่งมื้อเนาะก็เลยบ่ได้พาเพิ่นไปนี่ อันนี้เข้าหมู่บ้านแล้ว เข้าหมู่บ้านปะคีแล้วก็สิเลาะขายก่อนจักหน่อยโอ้ยบ่ได้จักหน่อยแล้วเพราะว่าแปดโมงกว่าแล้วได้ไปส่งลูก
แปดโมงแล้ว
เอาบ๊ายบายป้าป้านานาค่ะเนเน่ไปโรงเรียนแล้วนะคะป้าป้านานา
ไม่ได้ไปโรงเรียนก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนเย็น
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกป้าป้านานา
เดี๋ยวแม่ไปรับ
เอาแม่ไปรับ
จ้า
แม่ไปรับขายก๋วยเออขายไอติม
จ้าเราจะเดินทางไปส่งเนเน่ก่อนค่ะ คลิปนี้เขาเก่าไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะพามาเบิ่งเนเน่ความน่ารักของเนเน่ซื่อๆดอกจ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบายเนเน่
บาย
บายจุ๊บ。